ข่าวดีค่ะทุกคนเมษายนนะคะ ปกติก็มีวันหยุดเยอะอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เรามีวันหยุดนะเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษขึ้นมาอีกก็คือวันที่ 12 เมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ในเดือนเมษายนนะคะ จะมีวันหยุดเยอะมากเลยนะคะ วันที่ 6 นะคะก็คือเป็นวันจักรีไปแล้วนะคะ แล้ววันที่ 8 เป็นวันหยุดชดเชยของวันจักรีอีกนะคะแล้วก็วันที่ 12 เนี่ยก็คือเป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษนะคะ แล้วก็จาก 13 จนถึง 15 เลยเป็นวันหยุดสงกรานต์นะคะแล้วก็ 16 เนี่ยเป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์ถ้าดูตามปฏิทินดีๆนะคะ ถ้าเราลางานวันอังคารที่ 9 พุธที่ 10 และพฤหัสที่ 11 เนี่ยหมายความว่าทุกคนเนี่ยจะได้หยุดกันยาวๆไปเลยเกือบ 2 สัปดาห์เลยค่ะ แต่ว่าในการหยุด 2 สัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าอย่าเที่ยวกันแต่เมืองหลักอย่างพวกเชียงใหม่หรือพัทยาอย่างเดียวนะคะ เที่ยวเมืองรองกันด้วยนะ วันนี้ครม.นะคะ ก็มีการย้ำว่ายังไงให้มีการกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองรองกันด้วยนะคะยังไงถ้าใครกำลังวางแผนกันอยู่ว่าอุ้ยเมษายนนี้จะไปเที่ยวไหนดีนะคะ ก็วางแผนไปเมืองรองกันด้วยนะ